นเชิญเชิญเชิญชาวพวกเรา ต่อจากคนนี้ครับทีมงานพนาสดนะพิการนะกับทีมงานสีนี่สีที่สาครนะครับ3-0พ่อปู่ได้แต้ม
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับเราอยู่กันที่สนามบางนานะครับในเหลี่ยมอาวุโสนะครับป๋าชาติกับป๋าหยัดฝั่งนี้พี่งากับป๋ายามนะครับ
4-0
เอามงไปเรียบร้อยนะครับ
พ่อปู่ได้แต้ม
ป๋ายามชนะไป4-0นะครับ
5-0 0-5
0-5นะครับ
เปลี่ยนทรง
เคลียร์นี่
5-0
เคลียร์ให้แน่นี่ เอายกขึ้นมาเอาป๋าชาติมงมาโอ้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย
เปลี่ยนทรง
ทักทายนะครับที
0
ทักแพนนะครับธีรเดชเมืองหนองตูนนะครับ
5
เอาเปิด เอายกขึ้นไป เอามงไปก่อน1 2เอาหล่นมา1 2เอามงไปเปิด เอายก เอามงมาเปิดโอ้เรียบร้อย
ชาติน้องเลิ้งได้แต้ม1-5
เอายังได้อยู่ เอาป่าชาติยังมาได้เอา1 2เอามงไปเรียบร้อย เอาละครับ พยายามนำไปอยู่ที่5-1นะครับทักทายทั้ง19ท่านนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ เราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆโดยแอดมินสายซิ่งวัยรุ่น12นะครับ เอายกขึ้นมา เอามงมาเอาเปิดเอาวิ่ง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 โอ้
1 5
เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เอามงไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อย ข้างเมื่อตะกอน ทักทายป๋าใหม่3 ปีนะครับ
พ่อปู่พักน้ำเตรียมผ้านะอาวุโสเรา
ค่ายเทวกุศลโลหะนะครับ ทักทายมือเขยเมืองพญาแลนะครับ
พ่อปู่ในวัย 61 ปีนะครับ
ป๋าพลนะครับวันนี้มีแลกข้ามกับป๋าหมานสะพานแทงนะครับถ้าไม่มีฝนได้ดูแน่นอนนะครับ สวัสดีครับปักทำไมครับ
5-1พ่อปู่ได้แต้มนักกีฬาเปลี่ยนแดนสายหยัดเปลี่ยนแดนนะครับ
ถ่ายคุณแม่เบญจวรรณด้วยนะครับสวัสดีครับ
เออจับไม่ทัน
ดีได้ว่าเครื่องนี้ของไว้รบข้อมูล เพราะว่าของใหญ่จากเครื่องนี้ไปใช้อีกเครื่องนึงแต่เครื่องนั้นพังเปิดบ่ได้เลย แล้วแต่ว่ามันเขาเฟซมันต้องเปิดเครื่องนั้นให้ติด แค่เครื่องนี้มันเปิดติดแต่ว่ามันหนามของแตกหมดเลย
6-1
6-1
เปลี่ยนทรง1-6ออกเปลี่ยนทรง6-1
6-1นะครับ เอา
ออกเปลี่ยนทรง
ทักทายเบียร์ธงชัยด้วยนะครับแล้วอยู่กันที่สนามบางนานะครับ
1-6
มีแต่ระดับอาวุโสนะครับ
ออก เปลี่ยนทรง
ป๋าพลอยู่ข้างสนามนะครับป๋าหมานก็อยู่ข้างสนามนะครับ มีแต่วัย 60 50 บวกนะครับ
ป๋าชาติบอกว่าผมตื่นมาเมื่อกี้เพิ่งล้างหน้าล้างตานะอ๋อนะ
ทักทายสมานชัยเจริญนะครับ
ป๋าชาตินางเลิงครับ ใคร
ทักทายเฮียโรดเดินสายนะครับทักทายณรงค์ศักดิ์สองยอน
อยากจะลุกกับท่านก็ติดต่อหาท่านนะ โอเค
ประมาณ1,000
อ่ะ แต้ม6-1
เอาไป100ค่าแอดมินค่าไลฟ์สด เออชนะให้100ไม่ต้องเอาไม่ต้องแบ่ง
เปลี่ยนทรง
ไม่ต้องแบ่ง
ร้อยละบาทเหรอ
1-6
ไม่ร้อยละบาท ไม่ต้องร้อยละ5
เปลี่ยนทรง
ทักทายกระบี่ไหลเยี่ยมทานนะครับชัยเชียงกงนะครับ เยอะมากเลย มีแต่รุ่นอาวุโสนะครับ
8-6-1
รุ่น3 คน 200อย่างนี้นะครับในสนาม มีแต่50 60นะครับรุ่นยาดมยาลมยาหม่องนะครับ
1-6
เอาเปิด เอายกขึ้นมาเอามงมาเรียบร้อย
เปลี่ยนทรง 6-1แต่ดีครับขยะผลไม้ใช้มือลงถังนะครับ 6-1พ่อปู่ได้แต้ม
ทักทายสมัยไทยสวยด้วยนะครับ
พ่อปู่จากวัดไผ่สิงโตคลองเตยครับ
มานะครับมายังทันนะครับอีก 2 ชั่วโมงนะครับขุนโจรนะครับมีเหลี่ยมนะครับ บุรีรัมย์เดินสายนะครับมีเหลี่ยมนะครับ
7-1
เจอกับรามินทานะครับที่สนามสามพุทธบางนา เอาเปิด เอายกขึ้นมาเอาโดดเอายังอยู่ เอายกขึ้นมา1 2เอาป๋าชาติมงยอดเอาเปิดเอายกเอาป๋ายำมงมาเอาป๋าชาติยัดยกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าชาติป๋าชาติมงเข้าไป เอาแล้วครับ เอามงเอาเปิดเอายก ปักเขาให้เรียบร้อย
เปลี่ยนทรง
มารับมารับมารับ มารับมารับ
1-7
เอาป๋าหยัดยังได้อยู่โอ้
เปลี่ยนทรง
เสียชัยสาธรสู้อะไรครับ เอ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยพิมพ์มาใหม่ตาสมัยไทยสวยพิมพ์ให้อ่านให้รู้เรื่องนะครับ ทักทายอภิรักษ์สดๆนะครับใช่ครับไหลสดนะครับไม่รู้ว่าอะไรสดหรอครับตอนนี้
7-1
เอาเปิดเอาล้นยังอยู่เอายกเอาป๋ายำมงมาป๋าหยัดเกี่ยวเข้าป่าเข้าดงเอายกได้อยู่เอามงไปเปิดหัว เอายกเอาถอยโอ
เปลี่ยนทรง้
ยนะครับ ก็อาวุโสนะครับมียกเข้าป่าเข้าดงนะครับ
1-7
ร้อยหน่อย
7
เอาเอ็มร้อยหน่อย
1
เอาวงไว้เปิดโอ้ยเรียบร้อยนะครับ
1-7
เอาป๋ายามบงมาเอาเปิด เอาโยกเอาป๋าชาติบงไปเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งแต้ม
ไอ้ชาตินางเลิ้งได้แต้ม
ได้มาเป็น2-7
นะครับจากคู่นี้เป็นพี่สาครกับพี่การพนาสนนะแรกข้ามฟรีสไตล์กันนะครับหลังจากนั้นพี่ชิดผู้พานกับพี่อ้วนสวนสยามนะเจอ เฮียชัยกับพม่ามิงนะฮะแล้วก็จะเป็นป๋าพลกับป๋าหมานสอสะพานแพงนะครับ
ปั้นคนแก่ก็แล้วปั้นเด็กน้อยก็แล้วป๋าหยัด
2 7
2-7
ให้ป๋าทองฝั่งโน้นไม่มีคู่เลย ดึง
เปลี่ยนส่ง
โดนอีกแล้วเหรอ
7-2
ลงรับนาอะไรเขารอเรานาอยู่
ผมอยู่ฝั่งโน้นไปแล้ว
เอาเปิด
รอเก็บตังค์
เอายกขึ้นไปเอาป๋าชาติมงไปเอาเปิดได้อยู่เอายกเอาล้นล้น โอ้ยมงออกครับ
เปลี่ยนส่ง
ไอ้โดพี่เคยสู้ไหม สู้ทีมเนี่ย
ทักทายน้ำเหียนด้วยนะครับ
2-7
3-7
เปลี่ยนส่ง
เนี่ยเสียกันสองเลยเอาทางนู้นต่อ3-2ก็ลงแตก
รีบต่อ
ก็กูมัน
แต้มตามก็ต่อ
ป๋าชาติ สู้จริงมันสู้ไม่ได้
ต่ออย่างเดียวให้ดู
7-2
มวย มวยเขาเล่นออกไม่ออกไม่ดู ก็อาจจะมาไม่ดีก็ได้
ก็ที่งามเสือกมาดีเหรอ บน
2 2-7
ฝั่งนู้นตีคมกว่าอีก ตีสับสับคมเลย
เฮ้ยเขาถามหาอยู่เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
7-2
พี่ก้อง
ความเตี้ย ไฮไลท์
ขอแต้มอีกทีนะครับ 7-2
ติดแต่รูปฟ้าไปมองเห็น
มา
พ่อปู่ได้แต้ม
อย่าง ไอ้พวกเรายังจะเอาอยู่อยู่
8-2
8-2นะครับ
เปลี่ยนส่ง
ไปแล้วนะครับผม
2-8
ได้ที่สองนะครับ วันนี้ป๋าหมานกับป๋าพลนะครับจะปะทะกันนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ป๋าพลกับแซมศรีนครนะครับป๋าหมาน โอสะพานแพงและก็โมดนะครับ3-2นะครับ
8-2
มาดีด้วยครับเล่นหลังเลยครับ อยากจะยกได้ครับ เนี่ยครับตีไปร่องเดียวครับไปก็ไม่หักมาฝั่งขวาบ้างครับป๋า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปยืนรอเลยครับ
ต่อทั้งสองฝั่งเสียอย่างเดียว
เอาครับยางตาม
2-8
2-8นะครับ
ครับปู่ยังเปิดได้ครับเอาล้นมาครับ ป๋าอยากยกไปป๋าชาตินี่ครับนี่ครับมา
ป่าชาตินางล้นได้แต้ม
ใช่ครับป๋าชาติจะไปฝั่งเดียวครับเป็นร่องกลางครับ งามขยับไปอยู่ฝั่งโน้นหมดแล้วนะครับถ้าหักไปทางขวานะครับมีโอกาสได้แต้มนะครับ พี่เลี้ยงไม่สั่งนะครับ
3-8
คิดไม่ทันนะครับ ครับงามยกมาได้ครับ ครับไปอย่างเดียวได้ครับ โอ้ครับไปป๋าชาติ
เอาวงไว้เรียบร้อย
ป่าชาตินางล้นได้แต้ม
ไล่มาเป็น 4-8
เอาครับขยับมาห่างๆครับ ป๋าหยัดครับ เกียร์รออยู่นะครับป๋าชาติป๋าหยัดครับ
4
ทักทายครูโอนครพนมด้วยนะครับสวัสดีครับ
8
เราอยู่ที่สนามบางนานะครับในเวทอาวุโสนะครับ เอาเปิดนะครับ ในสนามสองฝั่งนี่อายุสองคนนี่เป็นร้อยนะครับ อายุ100บวกนะครับ ป๋าชาติกับป๋าหยัดนี่ประมาณ100เกือบ20แล้วนะครับ
8-4
เอาครับเปิดหัวป๋าหยัดยกได้ครับ ตีครับตีครับกลางครับ
เอา ยกขึ้นมา เอาวงโอ้ยเรียบร้อยนะครับ
พ่อปู่ได้แต้ม
ป๋าชาติครับ งามไปยืนรอแล้วครับฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนู้นก็ประมาณอายุ
9
105 ปี 110 ปีนะครับสองคนนะครับ
4
ฝั่งนี้ประมาณเกือบ120นะครับ
พ่อปู่ได้แต้ม
นำไป10-4ครับ ปูและงามปีดี42ครับ
10-4
10-4ครับ ปูจะมาครับขยันเปิด บรรจงไหลเข้าไป
เอามงไปเปิดได้อยู่เอายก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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอามงมาโอ้เรียบร้อย
พ่อปู่ได้แต้ ม
เอาเลยนะครับ 11-4 เลยนะครับ
แท่นเรียบร้อยครับ
แต้มเดียวเกม 14 11 4
อ้าวจบเก
จบเกม
มนะครับ
ไม่ได้เลย มวยมันต่อแพ้อีกแล้ว
จบไปแล้วครับค่ายจุฬาแพ้ไปนะครับ
มวยมันต่อแพ้แล้วเจ๊งอย่างเดียวอ่ะ
เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอาละคู่ต่อไปลงสนามเลยครับทีมงานพนาสดการนะกับพี่สาครนะครับ กระชับเวลานิดนึงครับผมไม่รู้ว่าท้องฟ้าสายฝนจะเป็นใจให้เราหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ